บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่ข้าพเจ้านางสาวอวิกา หมดช่าง ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักกวาเลสุ อัตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสะสุนันตุ สักขโมคคัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขารตเต จันตลิเขวิมาเน ทีเประเถจคาเมตารุวะ นะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตภุมาจยันตุเทวา ชลถะละวิสเมยัคขคันทัพพนาคาติทัตตาสันติเกยัง มุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา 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 บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณ คะมะนะปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานัง พุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบบทรัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมานิวา ยานิวาอันตะลิเขสัพเพวะภูตาสุมานาภวันตุอัฏฐอะโถปิ สักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมถะสัพเพ เมตังกโรธะมานุสิยาปชายะ ทิวาจรัตโตจะหารันติเยภลิง ตัสมาหิเนรักขถาอัปปมัตตา ยังกิจจิวิตตังอิทาวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัชชะคาสักยะมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะ สมัตถิกิจจิอิรัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุนตุยัมพุทธเสฏโฐปะ ริวัณยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสมโมนะ วิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา <coughs> เอเตสุทินนานิ มหปลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะ สุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตะ มัสสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิขยหะลัทธามุทา นิพุติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะ สุวัตถิโหนตุยะถินทขีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุมพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะ สุวัตถิโห ตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยัน ติ คัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหนติภุสัมปมัตตา นะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิ โหนตุสหวัสสะทัสสนะสัมปทายะ ตยัสสุธัมมาชยิตาภวันติสกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะ สีลปตังวาปิยทัตถิกิจจิ จตุหปาเยหิจะวิปมุตโตชะ
ไหวไหมที่รัก
ฮะ
ไหวไหม
อืมมันอันนี้คออะ
อืม
ถึงไหนแล้ว ชะจาพิธารานิอัฏฐโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ กิจจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอัฏฐโภโสตสะปฏิชทายะอัฏฐพตาทิฏฐปทัสสะวุตาอิทัมปิสังเค รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุวนะปะหุมเพยถาภุสิตเคคิมหานะมาเสปฐมัสมิงคิมเหตถูปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานคามิงปะระมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุวโรวรัญญูวรโทวะราหะโรอนุตตโรธัมมะวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวสมิงเคเต ขีณพีชา อวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรายะถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธัง นะมัสสามะสุวัตถิโหนตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังสมัต นะมัสสามะสุวัตถิโหนตุ ยานีทะภูตานิสมาคตา นิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนะมัสสามะสุวัตถิโหนตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานาทิยปริตบทย่อสัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวระมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนสีลีสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวเมสุตังเอกังสัพยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิง ภิกขุสหัสเสนะตันตระโขภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอทิตตังกิจจะภิกขเวสัพพังอทิตตังจักขุงภิกขเวอทิตตังรูปาอทิตตาจักขุวิญญาณังอทิตตังจักขุสัมผัสโสอทิตโตยัมเปทังจักขุสัมผัสสปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินา อทิตังชาติยาชรามารเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ โสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินาอทิตังชาติยาชรามารเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอทิตันติวทามิคานังอทิตังคันธาอทิตาคานะวิญญาณังอทิตังคานะสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสะคินาโทหะคินาอทิตังชาติยาชรามารเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ ชิวหาอทิตตารสาอทิตตาชิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัญจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินาอทิตังชาติยาชรามารเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิกายโยอทิโต โผฏฐัพพาทิตตา กายวิญญาณัง อทิตตัง กายสัมผัสโส อทิตโต ยัมปิทัง กายสัมผัสสปัญจยา อุปปัชชติ เวทายตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอทิตตัง เกนะอทิตตัง อทิตตัง ราคะคินา โทสัคคินา โมหคินา อทิตตัง ชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ โอปายาเสหิ อทิตตันติวทามิ มโนอทิตโต ธัมมาอทิตตา มโนวิญญาณัง อทิตตัง มโนสัมผัสโส อทิตโต ยัมปิทัง มโนสัมผัสสปัญจยา อุปัชชติ เวทายตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอทิตตัง เกนะอทิตตัง อทิตตัง ราคะคินา โทสัคคินา โมหคินา อทิตตัง ชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อทิตตันติวทามิ เอวังปะสัง ภิกขเวสุตวา อริยสาวโก จักขุสมิงปินิพพินทติ รูเปสุปินิพพินทติ จักขุวิญญาเนปินิพพินทติ จักขุสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง จักขุสัมผัสสปัญจยา อุปัชชติ เวทายตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมังสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติ สัทเทสุปินิพพินทติ โสตวิญญาเนปินิพพินทติ โสตสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง โสตสัมผัสสปัญจยา อุปัชชติ เวทายตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ ฆานัสมิงปินิพพินทติ คันเทสุปินิพพินทติ ฆานวิญญาเนปินิพพินทติ ฆานสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง ฆานสัมผัสสปัญจยา อุปัชชติ เวทายตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ ชิวหายปินิพพินทติ รเสสุปินิพพินทติ ชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสปัญจยา อุปัชชติ เวทายตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติ โพธเพสุปินิพพินทติ กายวิญญาเนปินิพพินทติ กายสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง กายสัมผัสสปัญจยา อุปัชชติ เวทายตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ มนัสมิงปินิพพินทติ ธัมเมสุปินิพพินทติ มโนวิญญาเนปินิพพินทติ มโนสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง มโนสัมผัสสปัญจยา อุปัชชติ เวทายตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิ รัชติ วิราคาวิมุจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติญาณังโหติ ขีนาชาติ วุสิตัง พรหมจริยัง กตัง การานิยัง นาปรัง อิทัตตายาติปชานาตีติ อิธามโวจะภควา อันตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิงจะปนะเวยากรายัสมิง พัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัส สัสสะอนุปาทายะอาสะ เวหิจิตานิวิมุตจิงสุติ บทที่สิบสาม อนันตลักขณสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเน มิคทาเยตันตระโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตา รูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตา อภวิสสะนยิทังรูปังอภาทายะสังวัตเตยะละเพทะจรูเปเอวเมรูปังโหตุเอวเมรูปังมาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายะสังวัตตินะจลปติรูเปเอวเมรูปังโหตุเอวเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนยิทังเวทนาอภาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะเวทนายะเอวเมเวทนาโหตุเอวเมเวทนามาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจลปติเวทนายะเอวเมเวทนาโหตุเอวเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสนยิทังสัญญาอภาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะสัญญายะเอวเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอภาทายะสังวัตตินะจลปติสัญญายะเอวเมสัญญาโหตุเอวเมสัญญามาอโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนยิทังสังขาราอภาทายะสังวัตเตยุงละเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขารา โหนตุเอวเมสังขารามาอเหสุนติยสมาจะโขภิกขเวสังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจลปติสังขาเรสุเอวเมสังขาราโหนตุเอวเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสนยิทังวิญญาณังอภาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทาจวิญญาเนเอวเมวิญญาณังโหตุเอวเมวิญญาณังมาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอภาทายะสังวัตตินะจลปติวิญญาเนเอวเมวิญญาณังโหตุเอวเมวิญญาณังมาอโหสีติตังกิงมัญญถะภิกขเวรูปังนิจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตมดานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังโนตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวเวทนานิจจวาอนิจจวาติอนิจจาพันเตมดานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตมดานิจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังโนตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวสัญญานิจจวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตมดานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตมดานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังโนตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวสังขารานิจจวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตมดานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังโนตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจจา นิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตมนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตมนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนุตัง สมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมา ตัสสมาติหะภิกขเวยังกิจิรูปังอตีตานาคตุปัจจุบันนังอจตังวาพหิทธาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายาทัตถพังยากาจิเวทนาอติตานาคตุปัจจุบันนาอัจฉตวาพหิทธาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายา ยาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะนิโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายาทัตถพังยากาจิสัญญาอติตานาคตุปัจจุบันนาอัจฉตวาพหิทธาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายาทัตถพัง ยี่เกจิสังขาราอติตานาคตุปัจจุบันนาอัจฉตวาปหิทวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะ เนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายาทัตถพัง ยังกิจจิวิญญาณังอตีตานาคตุปัจจุบันนังอัจฉตวาพหิทวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพังเอวังปสังภิกขเวสุตวาอริยะสาวโกรูปัสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติ วิญญาณสมิงปินิพินทติ นิพินทังวิราชติวิราคาวิโมจติวิโมตตสมิงวิโมตตมีติญาณังหุติขีนาชาติมุสิตัง พระมัจฉริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติอิธามโวจะภควาอันตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภควะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรายสมิงพิญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอะสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติ